สวัสดีค่ะ สวัสดี FC อู่ เอ็ม.พี ทุกท่านเลยนะคะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ มาค่ะ วันนี้จะพามาชมคันนี้เลยนะคะ เป็น Hino Mega 500 นะคะ เครื่อง JO 7E 210 แรงนะคะ เป็นเครื่อง 5 สูบ Common Rail นะคะ รุ่นนี้เป็นคัสซีนอกนะคะ คันนี้ สีเขียวมะนาวสวยๆเลยนะคะ ยังว่างอยู่นะคะ ถ้าท่านใดสนใจอยากได้ไปไว้ใช้งานนะคะ เข้ามาสอบถามพูดคุยกันได้นะคะ พิกัดอู่อยู่ทางพาดชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์นะคะ เบอร์โทรติดต่อ 0610920037 นะคะ รุ่นนี้นะคะ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 840,000 บาทนะคะ เข้ามาสอบถามพูดคุยกันได้เลยนะคะ คันนี้นะคะ สเปคของคันนี้นะคะ กระบะยาว3เมตร60นะคะระแนง2ไม้ดั้ม4ตันนะคะ สวยๆเลยนะคะ ถ้าท่านใดมองหารุ่นนี้สเปคนี้อยู่ เข้ามาสอบถามพูดคุยกันได้เลยนะคะ สวยๆเลยนะคะ ยางนะคะ เป็นยางขนาด 8.25 เปลี่ยนใหม่ 6 เส้นนะคะ อันนี้เพลาดันท้ายทางร้านแถมให้ทุกคันเลยนะคะ คันนี้ก็จะเป็นผ้าใบแบบเต็มผืนไฟท้ายเลสนะคะ สวยๆเลยนะคะ รูปการ์ตูนด้านหลังสวยๆเลยค่ะ มาชมอีกฝั่งกันนะคะ แหนบทางร้านเสริมให้เพิ่มนะคะ ทั้งแหนบหน้าแล้วก็แหนบหลังนะคะ กรองดักน้ำทางร้านใส่ให้นะคะ ของเหลวทางร้านเปลี่ยนถ่ายให้ใหม่หมดเลยนะคะ แบตเตอรี่ใหม่หนึ่งคู่เนาะ ถังน้ำมันคันนี้ประมาณ 100 ลิตรนะคะ ลูกค้า กรองอากาศกรองนอกกรองในทางร้านเปลี่ยนให้นะคะ ภายในก็จะเหลือทำความสะอาดอีกเล็กน้อยนะคะ เบาะทางร้านหุ้มให้ใหม่นะคะ ทั้งเบาะ เป็นเบาะคู่หน้านะคะ หุ้มใหม่แล้วก็แถมหุ้มเกียร์หุ้มพวงมาลัยให้ด้วยนะคะ แถมฟรีนะคะ จอ Android นะคะ ขนาด 7 นิ้วเชื่อม Wi-Fi เล่น YouTube ได้นะคะ คันนี้ก็จะเหลือใส่พรมรองเท้าด้วยนะคะพรมพื้น สวยๆเลยนะคะ ถ้าท่านใดสนใจนะคะ โทรเข้ามาสอบถามพูดคุยได้นะคะ เบอร์โทรติดต่อ 0610920037 นะคะ แล้วก็อีกเบอร์ 0901903964 นะคะ สวยๆเลยนะคะ สีเขียวมะนาวเนาะ ขากระจกก็เป็นขากระจกจอจานด้วยนะคะ ตัวนี้ ผ้าใบหน้าด้วยนะคะ คันนี้ใส่เพิ่มผ้าใบหน้า สวยๆเลยนะคะ ถ้าท่านใดอยากได้ไปไว้ใช้งานนะคะ เข้ามาสอบถามพูดคุยกันได้เลยนะคะ อู่ เอ็ม.พี ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ